ตอนที่ 2823 ข้าพระเจ้า ในจังหวะที่หมัดของร่างสปิริตสีม่วงชกเข้าไปในเถ้าถ่านของกิเลนศักดิ์สิทธิ์ หานเซินก็เคลื่อนที่ผ่านร่างสปิริตสีม่วง และไปปรากฏตัวตรงหน้าอีวิลโลตัสเรียบร้อยแล้ว ลนหาที่ตาย อีวิลโลตัสดึงหมัดกลับเพื่อจะชกใส่หานเซินอีกครั้ง แต่ทันใดนั้นก็มีเปลวเพลิงสีขาวลุกโชนขึ้นในมือของหานเซินในเวลาเดียวกันอีวิลโลตัสก็ชกหมัดออกไปใส่หานเซินหลังจากนั้นเปลวเพลิงสีขาวก็ลุกโชนขึ้นที่อกของอีวิลโลตัสเพลิงฟีนิกซ์ขนนกฟีนิกซ์ ทำไมเจ้าถึง อีวิลโลตัสก้มหัวลงมองที่อกของตนเอง เขาเห็นขนนกฟีนิกซ์ปักเข้าไปในอกของเขา เปลวเพลิงสีขาวนั้นกำลังเผาผลาญร่างกายและอวัยวะภายในของเขาอย่างบ้าคลั่ง ปัง หานเซินไม่ได้ปล่อยให้อีวิลโลตัสมีโอกาสได้พูด ในจังหวะที่หานเซินดึงขนนกฟีนิกซ์กลับมา เขาก็ควบคุมสกายไวท์เลดิสให้ชกใส่ร่างสปิริตสีม่วงที่เชื่อมต่อกับอีวิลโลตัส เนื่องจากอีวิลโลตัสเพิ่งจะถูกแทง เขาจึงไม่สามารถตอบสนองได้ทันหมัดของสกายไวท์เลดิสตรงเข้าไปที่หัวของเขา กระดูกไหล่ข้างหนึ่งของหานเซินถูกทำลายด้วยหมัดของอีวิลโลตัส แต่หานเซินไม่ได้สนใจในเรื่องนั้น เขายังคงร่วมมือกับสกายไวท์เลดิสกระหน่ำโจมตีใส่อีวิลโลตัสโดยที่ไม่เปิดโอกาสให้อีกฝ่ายตั้งตัว ทั้งอีวิลโลตัสและร่างสปิริตสีม่วงที่รับความเสียหายพร้อมๆกัน ซึ่งทำให้ร่างกายของอีวิลโลตัสได้รับความเสียหายเป็น2เท่า ใบหน้าของอีวิลโลตัสบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด หานเซินค้นพบจุดอ่อนของอีวิลโลตัสที่จริงๆแล้วไม่นับว่ามันจะเป็นจุดอ่อน ร่างสปิริตสีม่วงของอีวิลโลตัสนั้นไม่ได้รับความเสียหายจากสิ่งมีชีวิตในจักรวาล แต่ในตอนนี้ร่างสปิริตสีม่วงได้รับความเสียหาย ร่างกายของอีวิลโลตัสก็จะได้รับบาดเจ็บไปด้วย ส่วนร่างกายของอีวิลโลตัสนั้นเหมือนกับสิ่งมีชีวิตธรรมดาที่สามารถถูกทำร้ายด้วยพลังของจักรวาล ซึ่งหมายความว่าในตอนที่หานเซินต่อสู้ร่วมกับสกายไวท์เลดิสอีวิลโลตัสก็จะรับความเสียหายเป็น2เท่า ถึงแม้ร่างกายของเขาจะเป็นขั้น True God มันก็ไม่ได้หมายความว่าพลังในการต่อสู้ของเขาจะเป็นขั้น True God เช่นกัน อย่างน้อยในความเห็นของหานเซินหลังจากที่อีวิลโลตัสใช้ร่างสปิริตสีม่วง พลังชีวิตของเขาก็ถูกลดลงไป และในตอนที่ร่างสปิริตสีม่วงของเขาได้รับเครื่องหมายของพระเจ้า ร่างกายของเขาก็จะเกิดรอยร้าวเล็กๆขึ้นมาจำนวนมาก ราวกับว่าร่างกายของเขากำลังจะพังทลาย จริงๆแล้วหานเซินไม่ได้คาดคิดว่าขนนกฟีนิกซ์จะสร้างความเสียหายกับอีวิลโลตัสได้มากขนาดนั้น แต่ความจริงที่ขนนกฟีนิกซ์ทะลุเข้าไปในอกของอีวิลโลตัสนั้น ก็พิสูจน์ถึงเรื่องที่พลังของอีวิลโลตัสลดลงไป มันคงจะเป็นผลกระทบในทางลบของการใช้ร่างสปิริตสีม่วงสำหรับหานเซินแล้วนี่เป็นสถานการณ์ที่จะทำให้เขาได้เปรียบ ถ้าพลังของอีวิลโลตัสยังอยู่ในขั้น True God ขนนกฟีนิกซ์ของหานเซินก็อาจจะทำลายร่างกายของเขาไม่ได้ ด้วยการโจมตีอย่างต่อเนื่องของหานเซินและสกายไวท์เลดิส อีวิลโลตัสส่งเสียงกรีดร้องอย่างเจ็บปวด เลือดไหลออกมาจากร่างกายของเขาอย่างไม่หยุดหย่อน เปาอิงและคนอื่นๆ มองดูสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยความตกใจ จากมุมมองของพวกเขา หานเซินกำลังถือเปลวไฟสีขาว เขาทำให้อีวิลโลตัสต้องหลั่งเลือดออกมา และอีวิลโลตัสไม่สามารถทำอะไรเพื่อตอบโต้ได้ ไม่ เป็นไปไม่ได้ ข้าคือพระเจ้า ข้าจะไม่ถูกฆ่าโดยสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำ ข้าจะไม่ถูกฆ่าตาย ก่อนที่อีวิลโลตัสจะพูดจบประโยค หานเซินก็ตัดแขนของเขาจนขาด ทำให้เลือดพุ่งออกมาจากทุกหนทุกแห่งราวกับเป็นน้ำพุเลือด ไอเวรเอ้ย ข้าจะสับร่างกายของเจ้าเป็นชิ้นๆ และทำให้แน่ใจว่าเจ้าจะไม่มีวันได้ผุดได้เกิด ใบหน้าของอีวิลโลตัสเต็มไปด้วยความโกรธ เขาเรียกร่างสปิริตสีม่วงกลับไป เมื่อร่างสปิริตสีม่วงของอีวิลโลตัสหายไปแล้ว พลังของสกายไวท์เลดิสก็จะไม่สามารถทำร้ายอีวิลโลตัสได้อีก และร่างกายของอีวิลโลตัสก็แข็งแกร่งขึ้นด้วย ใบหน้าของเขาดูโกรธจัด เขารวบรวมพลังที่เหลืออยู่ เพื่อที่จะต่อสู้กับหานเซินแต่ทว่าหานเซินยังมีแคปซูลที่เก็บผงรูปปั้นดินเผาเอาไว้อีก2แคปซูล เถ้าของกิเลนศักดิ์สิทธิ์ถูกปลดปล่อยออกมาเต็มตัวของอีวิลโลตัส และมันก็ทำให้ผิวของเขาถูกกัดกร่อน ราวกับว่าเขาถูกราดด้วยน้ำกรด อีวิลโลตัสกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด หานเซินใช้จังหวะนั้นเพื่อฟันใส่คอของอีวิลโลตัสด้วยขนนกฟีนิกซ์ เขาตัดเข้าไปได้ครึ่งหนึ่ง เป็นไปไม่ได้ ข้าคือพระเจ้า ข้าคือพระเจ้า อีวิลโลตัสสูญเสียออร่าที่ดูสูงส่งก่อนหน้านี้ไปจนหมดสิ้น เขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายอย่างที่สุด การใช้ร่างสปิริตสีม่วงนั้นทำให้เขารับการโจมตีจากทั้งของหานเซินและสกายไวท์เลดิส แต่ถ้าเขาไม่ใช้ร่างสปิริตสีม่วง ร่างกายของเขาก็จะถูกทำร้ายด้วยเถ้าของกิเลนศักดิ์สิทธิ์ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีหนทางที่จะออกจากสถานการณ์ที่เลวร้ายนี้ เปลวเพลิงสีขาวถูกฟันออกไปอย่างไม่หยุดหย่อน และมันมอบบาดแผลให้กับอีวิลโลตัสมากขึ้นเรื่อยๆ อีวิลโลตัสกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด มันเป็นอะไรที่ยากที่จะจินตนาการว่านี่คืออีวิลโลตัสคนนั้น คนเดียวกับที่เอาชนะลุงสองได้อย่างง่ายดาย หัวของอีวิลโลตัสถูกตัดไปโดยหานเซินหัวของเขาหล่นลงกับพื้น และกลิ้งไปใกล้ๆกับลุงสอง ลุงสองและคนอื่นๆ มองไปยังหัวที่ไร้ร่างกายด้วยความตกตะลึง ข้าคือพระเจ้า เจ้ากล้าฆ่าพระเจ้าอย่างนั้นเหรอ เจ้าจะถูกสาปไปชั่วนิรันดร์ หัวของอีวิลโลตัสอาจจะหล่นลงไปบนพื้นแล้ว แต่เขายังคงไม่ตาย เขายังคงสาปแช่งหานเซินร่างกายของหานเซินลุกโชนด้วยเปลวเพลิงสีขาว และเขาก็ใช้ขนนกฟีนิกซ์ผ่ากลางหัวของอีวิลโลตัสทันใดนั้นเขาก็เห็นดอกบัวสีม่วงหล่นออกมาจากหัวที่ถูกตัด เทพสปิริตถูกฆ่า ยีนเทพสปิริตถูกค้นพบ หานเซินรู้สึกหดหู่ ครั้งนี้เขาไม่ได้รับเทพสปิริต หานเซินหวังว่าจะได้รับเทพสปิริตอีกคน เพื่อที่เขาจะได้เปรียบกับเทพสปิริตของสกายไวท์เลดิสตูม ในตอนที่อีวิลโลตัสถูกฆ่า เนื้อและกระดูกทั้งหมดของเขาก็กลายเป็นแสงสีม่วงที่พุ่งขึ้นไปสู่ท้องฟ้า หานเซินคิดว่ามันจะเกิดความเศร้าโศกของพระเจ้าขึ้นมาอีกครั้ง ในตอนที่เสาแห่งแสงสีม่วงพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ท้องฟ้าก็เกิดการบิดเบือนอย่างแปลกๆ เสาแห่งแสงสีม่วงจางหายไปในมิติที่บิดเบี้ยวนั้น มันไม่สามารถก่อให้เกิดความเศร้าโศกของพระเจ้า หลังจากที่เห็นแบบนั้นหานเซินก็คิดกับตัวเอง แม้แต่พลังของเทพสปิริตก็ออกไปจากจักรวาลลกล้างนี้ไม่ได้อย่างนั้นเหรอ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไม secret ถึงได้ถูกทำลาย นั่นคือสิ่งประจำตัวของพระเจ้า ลอนโดพูดด้วยเสียงสั่นๆ ขณะที่มองดอกบัวสีม่วงที่อยู่บนพื้น นั่นคือสิ่งประจำตัวของพระเจ้า ถ้าพวกเขาเอามันไป พวกเขาก็จะขึ้นไปที่จีโน่ฮอลและกลายเป็นเทพเจ้า แต่ถึงสมบัติที่มหัศจรรย์แบบนั้นจะมาอยู่ต่อหน้าพวกเขา มันก็ไม่มีใครกล้าที่จะเข้าไปหยิบมันขึ้นมา พวกเขาทุกคนแค่มองไปที่หานเซินเพราะยังไงซะ ในตอนที่หานเซินฆ่าอีวิลโลตัส ความสามารถที่เขาแสดงออกมาก็เป็นอะไรที่น่าตกใจจนเกินไป แม้แต่ลุงสองและเหมืองเลี่ยก็ไม่กล้าที่คิดจะฉกฉวยโอกาสทำอะไรแบบนั้น หานเซินหยิบดอกบัวสีม่วงขึ้นมาจากพื้นและกำลังจะเก็บมันไป แต่ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงการเคลื่อนไหวดังมาจากลอนโด หานเซินคิดว่าลอนโดกำลังจะพยายามขโมยสิ่งประจำตัวของพระเจ้าไป แต่ในตอนที่เขาหันไปมอง เขาก็เห็นว่าเสียงนั้นไม่ได้ดังมาจากลอนโด แต่มันมาจากกล่องโลหะที่อยู่ด้านหลังของเขา ด้วยเหตุผลบางอย่างมันเปิดขึ้นด้วยตัวของมันเอง และมีบางสิ่งออกมาจากข้างในกล่อง มันพุ่งตรงเข้ามาหาหานเซิน ตอนที่ 2824 คนที่ฆ่าพระเจ้า หานเซินเห็นว่าสิ่งที่บินเข้ามาหาเขานั้นแบดเรียบ เขาไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ แต่มันตรงเข้ามาหาสิ่งประจำตัวของพระเจ้าในมือของเขา หานเซินจะไม่ปล่อยให้มันทำได้สำเร็จ ขณะที่เขาถือดอกบัวสีม่วงเอาไว้ในมือข้างหนึ่ง เขาก็ใช้มืออีกข้างหนึ่งชกออกไปใส่มัน ปัง สิ่งที่บินเข้ามานั้นถูกหานเซินชกกระเด็นออกไปในหมัดเดียว หานเซินไม่ได้รู้สึกถึงพลังที่แข็งแกร่งจากมัน แต่เขาก็ไม่สามารถทำลายมันได้เช่นกัน หานเซินมองไปยังสิ่งที่บินเข้ามา และเขาก็เห็นว่ามันคืออะไร มันดูเหมือนจะเป็นแท่งขนาดใหญ่สองแท่งที่ติดกันอยู่ มันมีความยาวประมาณ1ฟุตและมีสีแดงคล้ำ มันไม่สะดุดตาเลยสักนิดเดียว เขาไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ หานเซินชกใส่สิ่งที่ดูเหมือนกับแท่งสองแท่งและส่งมันกระเด็นออกไปด้านหลัง แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังพยายามจะเข้ามาหาดอกบัวสีม่วงในมือของเขา หานเซินรวบรวมพลังมากยิ่งกว่าเดิม เขาใช้พลังทั้งหมดชกใส่มัน แต่มันก็ยังคงไม่ได้รับความเสียหายอะไร หลังจากที่ถูกชกกระเด็นออกไปด้านหลัง มันก็เพียงแค่บินตรงเข้ามาหาเขาอีกครั้ง ในตอนที่หานเซินใช้วิญญาณอสูรหมาป่าสกายสตาร์หมัดของเขาก็ส่งพลังเทียบเท่ากับระดับเทพเจ้าขั้นลาวา แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังไม่สามารถทำอะไรมันได้ นั่นทำให้เขาประหลาดใจอย่างมาก เมื่อเห็นว่ามันบินกลับมาหาเขาอีกครั้ง หานเซินก็เรียกดาบโคดไลท์ออกมา ฟันใส่แท่งทรงกลมสองแท่ง ปัง แท่งทรงกลมสองแท่งถูกหานเซินฟันร่วงลงไปกับพื้น แต่มันไม่ได้รับความเสียหายอะไร มันลอยกลับขึ้นมาจากพื้น และบินตรงเข้ามาหาดอกบัวสีม่วงอีกครั้ง ครั้งนี้หานเซินประหลาดใจยิ่งกว่าเดิม ลำแสงของดาบโคดไลท์นั้นสามารถฆ่าซีโนเจเนอิกขั้นบัตเตอร์ฟลายได้ แต่ในตอนที่มันฟันใส่แท่งทรงกลมนี้ มันไม่แม้แต่จะทิ้งรอยขีดข่วนเอาไว้ ถึงแม้เจ้าสิ่งนั้นจะดูไม่มีพลังที่แข็งแกร่งอะไร แต่วัสดุของมันทนทานอย่างไม่น่าเชื่อ ลอนโดและคนอื่นๆ มองไปที่แท่งทรงกลมสองแท่งด้วยความประหลาดใจ ขณะที่เป่าอิงมองไปที่วัตถุนั้น เธอก็พูดขึ้นมาว่า มันดูเหมือนกับม้วนกระดาษ ข้าคิดว่ามันเป็นม้วนกระดาษที่มีบางสิ่งถูกเขียนเอาไว้ ดูเหมือนมันจะเป็นแบบนั้น แต่ม้วนกระดาษนั้นดูไม่เหมือนกับกระดาษหรือหนังธรรมดาธรรมดา ลุงสองพูด ข้าไม่รู้ว่าวัสดุนั้นคืออะไรกันแน่ แต่ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะตัดมันให้ขาดได้ เมื่อได้ยินพวกเขาบอกว่ามันเป็นม้วนกระดาษ หานเซินก็รู้สึกตัวว่ามันก็ดูเหมือนอย่างที่พวกเขาบอก ระหว่างแท่งทรงกลมสองแท่งนั้นดูเหมือนจะเป็นบางสิ่งที่ดูเหมือนกับกระดาษที่แดงคล้ำอยู่ เนื่องจากกระดาษนั้นติดกับแท่งทรงกลมอยู่ มันก็ยากที่จะมองเห็นได้ถ้าไม่สังเกตให้ดีๆ นั่นเป็นอะไรที่แปลก กิเลนศักดิ์สิทธิ์เก็บกล่องโลหะนี้เอาไว้ในหนึ่งในรูปปั้น และในกล่องโลหะนั้นเก็บม้วนกระดาษเอาไว้ นอกจากนั้นม้วนกระดาษยังพยายามจะขโมยยีนของเทพสปิริต หานเซินสามารถบอกได้ว่าม้วนกระดาษไม่ได้มีพลังโจมตีอะไร แต่พลังของเขาก็ไม่สามารถทำอะไรมันได้เช่นกัน ด้วยเหตุนั้นในตอนที่มันบินเข้ามาอีกครั้ง เขาก็ตัดสินใจจะจับมันเอาไว้ ในตอนที่หานเซินจับมันเอาไว้ในมือ ม้วนกระดาษก็พยายามจะดิ้นรนเพื่อเข้าไปหาดอกบัวสีม่วง แต่พลังของมันนั้นน้อยนิด ดังนั้นมันไม่สามารถหนีออกไปจากมือของหานเซินได้ หานเซินรู้สึกตัวอย่างรวดเร็วว่าม้วนกระดาษไม่ได้เป็นภัยต่อเขา ดังนั้นเขาจึงเก็บดอกบัวสีม่วงไป หลังจากนั้นเขาก็จับด้ามจับของม้วนกระดาษและค่อยๆเปิดมันออกเพื่อดูว่ามีอะไรอยู่ข้างใน ในตอนที่หานเซินดึงมันออกจากกัน เขาก็รู้สึกราวกับว่าม้วนกระดาษนั้นถูกติดด้วยกาวที่แข็งแรงมากๆ ถึงแม้หานเซินจะพยายามอย่างเต็มที่ แต่เขาก็เปิดมันออกมาได้เพียงแค่ 2-3 เซนติเมตรเท่านั้น หานเซินรู้ว่าพลังของเขาไม่เพียงพอจะเปิดม้วนกระดาษนี้ได้ ด้วยเหตุนั้นเขาจึงรีบมองดูสิ่งที่พอจะมองเห็นได้ ขณะที่หานเซินมองเข้าไปในม้วนกระดาษที่เปิดออก เขาก็เห็นบางสิ่ง มันคือแถวตัวอักษรที่เขียนเรียงกันอยู่ มันถูกเขียนด้วยภาษาสามัญของจักรวาลจีโน่ ดังนั้นหานเซินจึงอ่านตัวอักษรแต่ละตัวได้ ตัวอักษรนั้นมีสีดำและถูกเขียนเอาไว้บนพื้นหลังสีแดง ตัวอักษรบนม้วนกระดาษอ่านได้ว่า ไทอี ตามด้วยช่องว่าง หลังจากนั้นมันก็มีตัวอักษรที่อ่านได้ว่า ข้าพระเจ้า หานเซินคิดกับตัวเอง ไทอี นั่นคือไทอีที่เป๋าเอ๋อเคยพบอย่างนั้นเหรอ นี่เขาเองก็เคยฆ่าพระเจ้าได้เช่นกัน คิดว่าจะมีแค่คนที่มีสุดยอดยีนเท่านั้นที่จะฆ่าพระเจ้าได้ซะอีก ผู้นำของซีเครตนั้นวิจัยเกี่ยวกับมันอยู่เป็นเวลานาน แต่เขาก็ฆ่าพระเจ้าไม่ได้ แบบนั้นไทอีคนนั้นฆ่าพระเจ้าได้ยังไงกัน พลังในมือของเขาเริ่มจะอ่อนลงไปเรื่อยๆ และตอนนี้เมื่อเขาสูญเสียสมาธิกับชื่อของไทอี ม้วนกระดาษก็ปิดตัวเองลงอีกครั้ง ลุงสองและคนอื่นๆ บินเข้ามาหาเขา ลอนโดถามขึ้นด้วยความอยากรู้อยากเห็น โฮลี่เบบี้ คุณเห็นอะไรข้างในม้วนกระดาษนี้ไหม ข้าเปิดมันไม่ได้ ข้าไม่รู้ว่าข้างในมันคืออะไร หานเซินพูด เขาไม่ต้องการจะบอกคนอื่นเกี่ยวกับสิ่งที่เขาเห็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้คนของ Extreme King ตอนนี้พวกเราอย่าเพิ่งพูดถึงมันเลย เป๋าอิงพูด พวกเราควรจะรีบออกไปจากระบบจักรวาลรกร้างนี้ ที่นี่มันอันตรายเกินไป มันไม่มีอะไรต้องกลัว ด้วยการที่มีโฮลี่เบบี้อยู่ที่นี่ ทำไมพวกเราจะต้องกลัวซีโนเจเนอิกที่นี่อีก เขามีความสามารถที่จะฆ่าได้แม้กระทั่งเทพเจ้า ลอนโดพูด พวกเราไปจากที่นี่กันเถอะ หานเซินรู้ถึงขีดจำกัดของตัวเองดี เขารู้ว่าที่เขาสามารถฆ่าอีวิลโลตัสได้นั้น นั่นเป็นเพราะเทพสปิริตของสกายไวท์เลดิสและเศษเถ้าของกิเลนศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเขาจำเป็นต้องต่อสู้กับซีโนเจเนอิกขั้นทรูก็อดแม้แต่ดาบโค้ดไลท์ก็ไม่เพียงพอที่จะช่วยเขาได้ แถมเทพสปิริตนั้นไร้ประโยชน์ต่อซีโนเจเนอิก เมื่อนึกถึงดาบโค้ดไลท์ขึ้นมาได้ หานเซินก็มองเข้าไปในจิตใจ และเห็นว่าวิญญาณอสูรดาบโค้ดไลท์อีกสองดวง เขาได้รับพวกมันมาในตอนที่เขาสังหารกลุ่มโค้ดไลท์ชาม เขาอ่านข้อมูลของพวกมันและสังเกตเห็นว่าพวกมันเป็นดาบโค้ดไลท์เหมือนกับวิญญาณอสูรดวงแรกที่เขาได้รับมาจากโค้ดไลท์ชาม แต่คำบรรยายของพวกมันแตกต่างออกไปเล็กน้อย หนึ่งในพวกมันบอกว่าเสีย ขณะที่อีกหนึ่งเป็นเหมือนกับวิญญาณอสูรดาบโคดไลท์ดวงแรกของหานเซินที่บอกว่าไม่สมบูรณ์ หานเซินสังเกตได้ในทันทีว่าวิญญาณอสูรดาบโคดไลท์ที่ถูกระบุว่าเสียนั้นมีพลังที่ต่ำกว่าวิญญาณอสูรดาบโคดไลท์อีกสองดวง วิญญาณอสูรดาบโคดไลท์จะรวมเข้าด้วยกันได้เหมือนกับวิญญาณอสูรหมาป่าสกายสกาได้ไหมนะ หานเซินตื่นเต้นกับความเป็นไปได้นั้น เขาเห็นวิญญาณอสูรโคดไลท์ชามทั้งสามดวงเริ่มรวมเข้าด้วยกันและเกิดเป็นวิญญาณอสูรดาบโคดไลท์ดวงใหม่ วิญญาณอสูรโคดไลท์ชามนี้เห็นได้ชัดว่าทรงพลังกว่าวิญญาณอสูรโคดไลท์ชามทั้งสามดวง เพียงแค่มองดูมัน หานเซินก็สามารถบอกได้ว่ามันทรงพลังกว่ามาก หานเซินมองดูข้อมูลมันและรู้สึกดีใจ วิญญาณอสูรโคดไลท์ชาม ดาบโคดไลท์วงเล็บสมบูรณ์ แค่ในตอนที่มันไม่สมบูรณ์ มันก็ทรงพลังเหมือนกับอาวุธขั้นบัตเตอร์ไฟเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เมื่อมันสมบูรณ์ บางทีดาบโคดไลท์อาจจะเทียบชั้นกับอาวุธขั้น True God ได้เลย ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ มันก็จะเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ หานเซินคิดอย่างตื่นเต้น เขาตั้งตารอโอกาสที่จะได้ใช้ดาบโคดไลท์เพื่อทดสอบพลังของมันดู